วัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้ำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามแล้วก็พูดคุยกับพี่น้ำค่ะ รู้รู้สึกยังไงบ้างคะซื้อรถกับทางพี่เตย
เอ่อเซลล์บริการดีมากตั้งแต่แรกเลยค่ะใส่ใจตอบคำถามตลอดไม่ว่าเราจะสงสัยอะไรโดยปกติแล้วว่าไปอีกโชว์รูมหนึ่ง
ค่ะ
หรือหลายๆที่ที่มารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่มาเจอคุณเตยเนี่ยในใน Facebook แล้วเอ่อลองคุยแล้วเนี่ยเขาใส่ใจเรามากอะฮะแล้วก็กระตือรือร้นต่อการตอบคำถามอือหือไม่ไม่ผัดแล้วก็พูดที่แน่ๆคือพูดตรงพูดจริง
ค่ะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าถามมาก็พี่เตยตอบเลย
ใช่ใช่ใช่คือสามารถให้คำตอบเราได้อ่าฮะ
ทำไมต้องเป็น Ford Stormtrak รุ่นนี้คะพี่
เออชอบหลายๆอย่างของเขาค่ะดีไซน์แล้วก็เอ่อภายในนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไอเนี้ยคานอันเนี้ยค่ะ
โลบาใช่ไหมคะโลบาด้านหลัง
ใช่ใช่ใช่ชอบค่ะ
ใช้ในงานเกี่ยวกับประเภทไหนคะพี่
เอ่อส่วนใหญ่จะเราเน้นรับส่งของของลูกค้านะคะบางทีมันอาจจะมีชิ้นใหญ่
ค่ะ
เราเลยต้องใช้ตัวนี้ด้วยเดอะคือพูดง่ายๆมันสะดวกไม่ต้องไปแต่งเพิ่มหรือว่าเอ่อมันมันตรงจุดประสงค์กับการใช้งานอ่าพูดง่ายๆนะคะ
จองรุ่นนี้มานานแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าจองรุ่นนี้ตั้งแต่กับที่อื่นนะเอ่อก่อนที่จะย้ายมาหาคุณเตยเนี่ยประมาณสักก่อนเขาเรียกอะไรอ่ะประมาณเมษา
ค่ะ
อ่าฮะ
ช่วงเอ่อมอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์อ๋อไปไปอยู่ในโซนโชว์
อ่าแต่แต่ไม่ใช่ในงานมอเตอร์โชว์นะคือหลังอ่าฮะพอเสร็จปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเราถามอะไรไปเขาบอกโอเคเลื่อนคือจบแต่แบบอืมมันมีหลายๆอย่างที่เราไม่ค่อยประทับใจกับการที่คนเดิมพอไปเจอคุณเตยคุณเตยบอกอ๋ออย่างนี้งี้ค่ะพี่มีไม่มีบอกเราจริงๆบอกเราตรงๆว่าศูนย์เขามีหรือว่าไม่มีไม่มีการมาแบบว่ามีครับมีครับแต่พอเราเอาจริงคุณไม่มีของให้เราอย่างนั้นเราไม่โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็ก็ก็เป็นเป็นความเชื่อใจด้วยแล้วเห็นพี่เตยบอกว่าพี่เปลี่ยนมาเป็นพี่เตยเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวได้รถเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะอาทิตย์เดียว
ก็ด้วยการการคุยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็การบริการการต้อนรับเป็นยังไงบ้างคะพี่
เอ่อหมายถึงที่ศูนย์หรือคุณเตย
ที่ศูนย์ที่ศูนย์ด้วยคุณพี่เตยด้วย
อ๋อที่ศูนย์โอเคคุณเตยดีค่ะโอเคเลยค่ะตอบคำถามคือชอบอะตรงที่เขาบริการดีอะเพราะว่าปกติเราเป็นครั้งแรกที่เราใช้ฟอร์ดปกติเราไม่ได้ใช้ของฟอร์ดนะคะที่บ้านอืม
อ่าถ้างั้นก็ต้องถามถามพี่น้ำว่าทำไมต้องเปิดใจเป็นฟอร์ดอ่ะเพราะว่ามันเป็นคันแรกของพี่ที่เป็นฟอร์ด
อื มชอบเขาสวยอืมใช่สวยแค่นั้นเอง
อืม
โอ
คือคุณน้ำอ่ะที่จองมาเขาก็
้
อืม
ยังไม่ได้เห็นรถตัวจริง
ใช่ไม่เห็น
รถตัวเป็นๆก็ยังไม่ได้เห็นแล้วก็ทีเนี้ยค่ะก็คือจองแบบจองเข้ามาผ่านทางออนไลน์เนาะเราแบบ
ใช่ อืม
เราก็ ประทับใจนิดนึงแหละการจองผ่านออนไลน์บางคนอ่ะคือเขาก็จะแบบเฮ้ยฉันไม่แน่ใจฉันไม่มั่นใจว่าคือการคุยออนไลน์อ่ะคุณไม่ได้คุย real time แบบกับฉันอ่ะฉันจะมั่นใจในตัวคุณได้ยังไง
ใช่
ซึ่งการบริการบริการของเตยก็คือเตยต้องประวัติเกี่ยวกับว่าเตยต้อง keep เกี่ยวกับข้อมูลให้แน่นที่สุดแล้วเราต้องคุมลูกค้าให้อยู่ว่าโอเคนะคะหนูมีเลขยืนยันเตยทำจนกระทั่งแบบว่าถ่ายเลขวินไปให้ลูกค้ารถสไลด์พี่หนูต้องการเอารถตรงนี้ไปในนี้อันนี้แล้วก็แบบส่งรูปให้ลูกค้าดูส่งขั้นตอนยันขั้นตอนสุดท้ายที่ว่ารถขึ้นสไลด์แล้วอะค่ะพี่แบบเพื่อให้แบบลูกค้าเขาได้มั่นใจจริงๆว่าเขาได้รับรถจริงๆเราไม่
ใช่
ค่ะ
ได้หลอกเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงเชิงลูกค้าไว้คือถ้าสมมติว่าเซลล์มั่นใจว่าของเขามีนั่นแหละทำขั้นตอนแบบเตยคือมันจะจบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ลูกค้าก็จะพึงพอใจแล้วตัวเซลล์เองก็ปลอดภัยด้วยเช่นกันเนาะ
อืม มันก็เป็นความพึงพอใจที่ลูกค้าได้รับด้วยแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ทางที่ปรึกษาการขายก็ทำให้ลูกค้าประทับใจตรงนั้น
ใช่ใช่
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวจะให้พี่เตยค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะก็ใบเตยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณน้ำค่ะที่เปิดใจแล้วก็ไว้วางใจให้ใบเตยดูแลซึ่งในตอนแรกคือมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่ารถคันนี้คือมันฮอตมากก็คือ ช่วงจังหวะของเราด้วยแหละเนาะช่วงจังหวะเราโอเคคลิก
ใช่
พี่พี่เขาถามเลยมีรถแน่เปล่าวะชัวร์ค่ะ หนูมั่นใจว่าหนูมีหนูส่งเลขวินให้พี่ดูได้เลยและทีเนี้ยค่ะการบริการอ่ะพี่เขาจะค่อนข้างมีคำถามเยอะพี่เขาต้องการแบบว่าเออเขาพี่อยากรู้วันนี้นะกำหนดลงวันไหนมั่นใจพี่ได้ไหมเอกสารมียืนยันแน่ชัดแน่นอนนี่คือความปลอดภัยแน่นอนที่เตยบริการให้กับคุณลูกค้าก็
อืม
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะวันนี้เตยก็ทำ
ค่ะ
mission complete แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ต้องขอ
ค่ะ
แล้วก็ใช
ขอบคุณพี่น้ำอีกเสีย่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอให้รถคันนี้ค่ะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านพี่เยอะๆขอให้กิจการรุ่งเรืองแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนนะคะที่ อยากจะออกรถและอยากจะได้รถเร็วเหมือนพี่น้ำนะคะก็ติดต่อใบเตยเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์หกสอง
ค่ะ
หกเก้าหก สามหกเก้าสามค่ะใบเตยยินดีให้บริการนะคะผิดพลาดทางไหนเฟลจากทางไหนมาเจอใบเตยใบเตยเคลียร์ให้หมดค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้ำนะคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว
ค่ะ
เอาไปแลกไปแลกนะคะ
ไปแลกตรงไหนได้อะ
อุ้ยตัวลอย ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้นะคะ ปลอดภัยค่ะ